สบายดีทุกคนเนาะสบายดีตอนแรงๆวันนี้น้องอู้กับน้องตุ๊กสิไปเก็บหอย
แถมเสือ
<laughs> ว่าได้แม่ไปเก็บหอยไปเสือ
มี ตุ๊กเองกับไอ้อูสิพากันไปเก็บหอยอยู่หนองของผู้อื่นเนาะอ้วนเนาะ
ผมเป็นน้องอยู่กลางทุ่งนาอยู่หลังบ้านนี่แหละไป
เลยเนาะ เดี๋ยวเก็บหอยหอยอย่างวะ
ฮะเอาคู่ไหมเอาคู่ไหม
หอยอย่างวะ หอยอย่างวะ
หอยกินหญ้า
หอยกินเนี่ย
นี่ไป
ไป นี่คืออุปกรณ์ค่ะ
นี่คืออุปกรณ์นะ
นี่อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์
นี่คุณแม่ก็จะอยู่ในนี้นะเราก็จะไปสองคนนะ
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์
<laughs> ฮะ ค่ะ
อ้าวเพราะว่าเราโชคดีเว้ย
นี่คือไฟสายที่เราเอาไปเยืองเนาะ มันก็ซิมืดๆหน่อยนึงเนาะโอเป็นอย่างเห็นหน้าน้องตุ๊กไหนหน้าน้องอูดู แจ้งบอก
เหมือนผีมากเลย
<laughs> แจ้งบอก ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ดอนเก็บหอยเลยเนาะ ตุ๊กวันนี้ตุ๊กไปโรงเรียนบ่
ไป
ที่หลายๆคนว่าให้น้องอูว่าเป็นอย่างคือเอาน้องตุ๊กมาออกคลิปน้ำแด้ไปห้ามน้องตุ๊กแด้ตุ๊กไปโรงเรียนทุกคน
แล้วก็ตู้ขี้รถหอบส่ง
คิดว่ารับส่งบ่มีเวลาเนาะตุ๊กเนาะ
นั่นแล้ว
ส่วนน้องอูนี่มีเวลาหลายพอเรียนจบละ
นี่ฉันสวยเหรอคนถึงอยากดูฉัน
<laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวไปฮอดอันหนองก่อนแล้วจังค่อยสิถ่ายอีกเทื่อนึงอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หนองนี่ทุกคนเฮาฮอดแล้วเนาะนี่อย่างมันคือมืดแถวๆแม่ ไป นี่
คุยถึงมั้ย
มืดเท่ง เห็นไหมเห็นไหม เห็นบ่นี่น้องอูกับน้องตุ๊ก ป้องกันอย่างสุดเด่นโดยการใส่บูทเนาะ นี่ตุกหอยนะ น้อย
โอ้ยสพี่
อุ้ยหอยจูบอุ้ยตุ๊กนี่ เต็มเลยทุกคนนี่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 ตุ๊กอุ้ยหอยจูบก็เต็มเอาแล้วตุ๊ก
นี่ เอามืดนะโบยกโบเว้นจักอย่าง
บอเว้นจักอย่างเลยนะ
งูก็จะเอาคนวะ
งูไม่เอานะ <laughs> นี่ อู้หลายแฮะเดี๋ยวเอ้ยเบิ้งเนี่ย นี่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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ตุ๊กนี่ นี่นี่นี่
เอา
นี่อู้กลางคืนนี่นี่เองตุ๊กนี่นี่นี่
อ่ะแค่นี้ก็แป๊บนึงค่ะ
นี่นี่นี่ ว้าวทุกคนหลายมากหลายมาก เนี่ยตัวนั้นได้เห็นบอกค้างตัวน่ะ
เยอะ ค้างใส่
นี่ค้างนี่ดินี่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 
เอา ตกแล้ว
ไป
มาแค่นี้
ใส่
แค่นี้น่ะ
ใส่เบิ่งดู
มันอยู่กองบ่อนนะ
แม่นบอก
จักบ่เอา
นี่
แค่พูดเอา
นี่เห็นบอกนี่นี่หอยนะนี่
นี่จะเป็นหอยจูบนี่หอยจูบ
นี่ ใส่เบิ่งดู
นี่เอาแล้ว
ถูก หัวคือยุงเนี่ย ไปไปไป
เป็นธรรมชาติค่ะ
นี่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 ไงทุกคนเห็นบอนี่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  ตุกเอา โอ้ย นี่
นี่คือปลา
เออเอ๊ะ ได้ป่ะ
บ่ไร
นี่ตุกในหอยนะเห็นบ่นี่นี่นี่ เออ ตุกนี่กายหอยนะตุกนี่
อุ้ยได้ปลาน่ะ
เออ ได้ป่ะ
ได้แท้แล้วนี่
เดี๋ยวบังดู
นี่
นี่ได้ปลานำ
ฉันเก่งมากเลยอ่ะอุ้ย
อุ้ย
โดดระยะมัน
อย่ามาเนี่ยนี่หอยเอาเลย
ตัวน้อยๆ
นี่ มันจะอยู่แบบนี้ทุกคนแบบเดี๋ยวน้องอุ้ยซอง
ตัวงูตัวงู
ฮะ
เรามาค่ะอุ้ยเรามาค่ะ
<laughs> นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ นี่นี่ อู้ทุกคนหลายขนาดนี้นี่นี่นี่ นี่
บางเต็มคู่นี่แหละบางที
เต็มแท้
โบบางทีนะเป็นแค่
เอาให้มัน จะเอาให้มันหลายๆเบิ่ง นี่ ว้าวนี่ตุกนี่
ปลา
อู้ปลาหลายเนาะเฮ้ยตุกตุกไก่ห้อยแล้วเห็นบ่
ใส่น้อยน่ะ
เออ นี่นี่นี่ นี่อีก เฮ้ยในนี่ ตุกมีตุกคือบ่โคมใส่หัว
เอามา
เออมาเอาโคมในนี้
มันไม่แฟร์ แบบนี้มันไม่เห็น
เอาใส่หัวเนาะทุกคนอันนี้เป็นบ้อนที่น้องอูกับอายมาเคยมาเก็บเนาะ <laughs>
อ้าวผมออก
น้องเอาใส่ออกเอาใส่ดีไหม
เขาบูฮูเซอร์
อ้าว
เดี๋ยวเซอร์ จังสิ
เออ ใส่แนวนี้
แนวนี้วะแนวนี้เราบ่เนาะ
เออ แมนแมนแมน เอานั้นใส่ทางนี้เออ
ทำไมเราสลัดอย่างนี้อ่ะ ใส่หูบซื้อ
<laughs> ใส่โคมมือซื้อกับซีสลัดอะไรวะ ได้บ่อ่ะ
โอ้บันนี้แฮงคือคักเลย <laughs> ว่าส่งกับขัดกลางเลย
<laughs> ไปไปบัดนี้ นี่
โอ้บันนี้สบายดี นี่หอยง่าย
อู้ตุกตุกตุกนี่นี่นี่ทุกคนเห็นบ่เลยน้องอู้ให้เบิ่งนี่หอยหมดเลยนี่นะนี่นี่นี่เห็นหมดเลยตุกเห็นบ่
เห็นเจ้าค่ะ
นี่พี่พี่เห็นบ่
เห็นเจ้าค่ะ
นี่
เห็นแต่เห็นบริเอาจมน้ำ
เอา
เห็นยานปิงไว้มาจับมือนี่
พี่พี่มี
นี่ เคยพูดอย่างนั้นนะว่ามันไม่มี มันมี ฉันเคยเจอมาแล้ว
นี่เนาะ น้องอู้กับน้องตุ๊กเก็บมาได้ซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งนี่ เก็บต่อไป อุ้ยตุ๊กนี่นี่ตุ๊กตุ๊กเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้โห
นี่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 เอาเลย นี่เด้ นี่เด้โอ้
คือแมงไม้คือดำ
นี่เด้ตุ๊กนี่เด้นี่เด้ นี่เต็มเลย
หอยแมงไม้
นี่ข้างในนี่เต็มเลย นี่นี่ข้างในนี่เห็นบ่
เห็นเจ้าค่ะ
ได้บ่
อือฮึ
เออ
โอ้ไหนนี่นะมันตกตกเลย
มีบ่
นี่ นี่นี่นี่บักไล่
อู้หลายเนาะ
มันแล้วเจอ น้ำห้วยอันแบบมันไล่ขนาดคำ
เออ
ไล่ตามห้องนานะน้องแห้งมีไล่
อืม แม่นบ่
มีแต่หอยใหญ่ๆ
โคนมา
นี่เจ้าค่ะ เฮ้ย
ไป นี่ตุ๊ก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 ทางในนี่เยอะมากเลย นี่นี่เก็บเอาเก็บอะไรค่ะกล้องกับอัน กับไฟใต้นี่ตุ๊กข้างในตุ๊กตุ๊กเห็นบ่ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเจ้าค่ะ
แต่มันก็เยอะจริงๆนะ
โอ้
<laughs> เอ้ยมาชุดนี้บ่ได้ตัวใหญ่เว้ยเอ้ยมาชุดแล้วนี่ไม่ได้ตัวใหญ่
หาว่ามีคนมาเก็บก้อนไหม
ไป เห็นบ่ นี่
ปลาก็เยอะหอยก็เยอะ
นี่ตุ๊กหอยเต็มเลย นี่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  นี่ทุกคนมันจะอยู่แบบนี้เนาะ นี่
เดี๋ยว มันจะจับอยู่ไหมเนี่ยนี่
นี่ อู้นี่ยังตัวเยอะตุ๊ก
ใช
นี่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 
่
ตัวบักใหญ่เลย
หอยเชอรี่
นี่
หอยเชอรี่หรือหอยกินยาวะ
ก็ห้อยกินยาอันเดียวกันแหละอันนี้ ป้าตุกเออโบแมน
พูดดูว่าป้าหอยเสร็จแล้ว
<laughs> คิด เดี๋ยวมันห้อย อยู่ลุ่มพวกยังมีบ่
มี
เออเดี๋ยวเราลงไปลุ่ม
เขา ทางรูปนี่มีห้อยใหญ่นะก็ไล่กันนี้
แม่นบ่ แต่เอ้ยมาอู้ตุกตัวนี้ห้อยใหญ่
ทางรูปนี่คน
นี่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 
จะบุ
ตุกเห็นบ่เห็นบ่มองบ่ นี่
เป้า
เห็นว่า
ลายงามเว้ย
เออ
โอ้ลายงามเว้ยเว้ย
นี่ ไป แต่ตัวนี้ได้นี่ เนาะ
ทางรูปนี่เขาว่าคนจะบูฮูเลยค่ะ
นี่นี่ตุกนี่
เขาเลยบุไป
นี่นี่ตัวนี้ได้ตุก
โอ้ย
พี่ไงพี่ไง เห็นไหม
มาเห็น
ทำไมไม่เห็นโคมอาจจะแจงนี่
<laughs>
<laughs>
อ้าวคือบุขึ้นไปถึง
นี่ไง บอกเก็บนี่ก็แม่ยังบ่ทันเฮาบ่ทันได้เก็บนี่นะ
โอ้ยเจ็บหัวเลยโคมหัดหัวอยู่
โอ้มาหัวไป
บดไปบดมาเมาเว้ย
นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่ไงตกมาแหนแล้วไง
มาเห็น ใส่โคมบนไปบนมาปิ้นไปปิ้นมานี่เมาเลย
นี่ไงตุกนี่ไงนี่ไง
อ๋อมันคือหอยเชอรี่เหรอ
<laughs>
<laughs> นี่
อืม โอเคขึ้นไปเทิงเลยวันนี้
นี่ค่ะ
ไป
ไหนนะคะเอาจะเหยียบเอาแล้วจอม
ใส่ <laughs> ไอ้ความเยี่ยวแล้วว่ะ
ยังไกล
ไป
ดียังฉันได้เหยียบ
มื้ออื่นน้องอูเสียตำหอยแซ่บๆกับน้องตุ๊กกินเพราะมื้ออื่นพวกเราสองคนน้องอูน้องตุ๊กกับบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะเป็นวันเสาร์น้องอูกะ อยู่เฮือนปกติอยู่แล้วเพราะว่ารอท่ามื้อขึ้นมาเวียงเนาะ ตำหอยแซ่บๆกิน เมื่อน้องอูตำแต่ว่าน้องอูบ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะ น้องตุ๊กเลียซอกเลย
เหยียบซอก
ขี้โมย
แบบเอาซอกตักกินพ่อมันนะ พวกนี้เป็นกองเลยเห็นบอกมันที่เป็นกองเลย
นี่
เอ๊ะสองอัน
นี่นี่นี่ตุ๊ก เห็นบ่นี่
โอ้ซอกค่ะ
นี่ตุ๊ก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  สองสามอันเลยนะ
หนึ่งใส่
นี่นี่สองนี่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 เห็นบ่นี่นี่ สอง นี่นี่นี่ นี่ไง ตุ๊ก
ใส่ หอยนี่ยังเป็นใหญ่หอย
นี่นี่นี่ได้นี่ได้ เห็นบ่ นี่ อ๋ออ๋อเสือ อ้าว เอา บ่ได้ละนี่นี่เอาตัวนี้ซะนะ
บ่เห็น
ตัวนี้ได้
กูเอาปากตัวนี้ด้วย
ได้บ่ เอามึงดู
น่าจะได้
จ้าง สิไปได้จับแนวนั้น
แต่เดี๋ยวเดินสัน ข้าพเจ้าบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวน้องอูกำลังซอกหอยไปเนาะ ป้ามือนี้โบหลายคือมือนั้นลูก เมื่อไหร่แฮ่ไหนวะ
เดี๋ยวอ่านมือที่เจ้าเก็บเงินเจ้าก็เอาคลิปลงคลิปบ่
ลง สงสัยเขาเจ้าเห็นเฮามาเอาแล้วเขาเจ้ามาเอา
ใช่
โอ้ได้ลายแล้วได้ แต่กับบอลเอ๊ะตุ๊กตุ๊กเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่
อ้าว
<laughs>
มันกำลังมาไข่
เออ นี่นี่นี่เห็นไหมน้องตุ๊กเห็นไหม นี่ไงนี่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 
ไม่ ข้าพเจ้า
นี่ทางหน้าอีกนี่
เลย
นี่นี่ น้องตุ๊กนี่ค่อนข้างตาเร็วนะ <laughs> น้องอูบอกให้เอากับไม่เอานะ
แค่ฉันไม่เห็นก็ผิดด้วยเหรอ
<laughs> โอ้ทุกคน นี่คืออีปิงหรือยังนอ
งู
งูอ่ะ
น่าจะงูอีปิงมันเป็นอย่างซี่เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
งูน้อย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีปิงตัวเท่ๆเลย
นี่ตุ๊กตุ๊กเอาไหมเอาไหม
คนอาจจะกลัว
นี่
อู้ยานเดียว
งูน้อยเอว่านะ
งูน้อย
อย่างมัน ต้องเป็นงูป่าน้อย น้องอูกับน้องตุ๊กใส่เกือบบูทมาแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราเซฟตัวเองอย่างดี
ไม่เหมือนไปเก็บหอยคราวนั้นเลย
ไม่เหมือนไปเก็บหอยคราวนั้นนะ
ขาดทั้งตัว
คันทั้งตัวและหัวใจตุ๊กเนี่ยตุ๊กเนี่ยนี่นี่
ขาข้ายังเป็นเป้อู้หอยนี่บ่เห็นเลยมันใหญ่
เนี่ย ขาน้องอู้ดีอะเดี๋ยวทุกคนเป็นเปลวนะเพราะว่าน้องอู้เป็นคนที่แบบว่าเวลาเป็นเปลวแล้วนั้นนี่ตุ๊กนี่
เป็นแป้วละจะดีไหมหมอ
สอง ว้าว <laughs> เอ้ตุ๊กห้อยตัวนี้ดิ มองนี่แหละนี่ น้องอู้นี่เป็นคนที่ขาเป็นเปลวจะดีเป็นเวลาเป็นเปลวอีกอย่างกระยาขาจะดีแต่ว่าน้องตุ๊กนี่ไม่ดีนะ
เห็น
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนี่เนี่ย
เพราะว่าเป็นคนสวยมันเลยเห็นไม่ดี
อ๋อหอ เหตุผลก็แค่นี้นะนี่ไงนี่ไงน้องตุ๊ก โอ้โหเราก็ได้เยอะแล้วนะ ทุกคนให้น้องอูเปิดซองให้น้องตุ๊กน้องอูจะเปิดให้อยู่เด้อแต่ขอเงินเขาเก็บเงินก่อนนะทุกคนเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ก่อนเนาะเต้ตุ๊ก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 เนี่ย ตอนนี้สองไอ้น้องเขากำลังหาเงินเก็บทอนอยู่เนาะเพื่อซื้อโทรศัพท์ใหม่ เอ๊ะตุ๊กตุ๊กตุ๊กนี่ไง มันนอนด้วยกันนะ
นอนด้วยกัน
เราอย่าพากลูกพากผัวนะเอาไปหมดเลยนะคู่กลางตีตุ๊กนี่ตุ๊กตุ๊กเอานี้อีกตุ๊ก
ใส่
นี่นี่นี่
หอยแครงใหญ่ก็เอา
นี่นี่นี่อู้เยอะมากเลยนะทุกคนขึ้นมาตรงนี้แห้งเยอะนะโอ้ตายทุกคนเลย
ไทยปุ่นลาวเราไป
อันนี้ <laughs> แมง
ผู้คนมาเก็บแทนนี่
แม่นบอก
เป็นหอยเงินจีนค่ะบอนี่ ถึงว่าเราไม่ค่อยมี
แต่ก็ได้อยู่ไหน
ไม่มีเหรอ
นี่เป็นน้ำไหลลงนี่เนาะ ฝากทุกคนติดตามซ่องน้องอูเด้อเป็นกำลังใจให้น้องอูกับน้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ว้าย มันคือปีนกลับบอกขึ้นบนไหลปีนกลับ
อันเดอร์ <laughs> ตกใจเมื่อกี้แม่นเด้อแท้ขึ้นบ่ได้
มันปีนกลับ
อ่ะขึ้นไป
หนักมากเลยเจ้าค่ะ
ขึ้นได้ไหม ยา
น่าจะ
ปีนกลับคือกันเลยกันเลย อึ๊บ นี่เนาะ
เราก็จะลงทาง
เอาสิลงนี้ปนี้ไปลง ค่อยๆเลย
มันมีต้องโดด
<laughs> หอยที่ว่าแน่ยังแพ้ความงามน้องตุ๊กนะทุกคน
ใช่ใช่
อยากจะฆ่าคนที่สวยที่สุดในโลกให้ตาย
ป่ามึงไหม
ป้า
นี่คือป่าเอาคำมาน้ำสิเบ็ดอยู่นี่บอก
ตุกเอาเนี่ยมากวดไอ้วาน่ะ
เอาคำมาน้ำสิเบ็ดอยู่นี่
ถ้าทุกคนป่าหมดเลยทุกคนนี่นะทุกคนเห็นอยู่บ่ บ่เห็นติป้า อีพ่ออีแม่ป่าเอาทางมากวาดตุกมือแรงน่ะ
อ๋อค่ะอะไร
เอาเนี่ยมึงเว้ย ทุกคนเห็นบ่นี่ป่าน้อยหมดเลยนี่นะเว้ย
นี่ ลองจับเอาบังเด้อ นี่ดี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 
นี่ได้บ่อู้ได้
เราเก่งมากเลย
เอาส่งคืนส่งคืนบ่เอา ปลาหลายขนาด
ว่าอะไรอะไรวะ ว่าปลาดุกก็มีเว้ย
มันทำมาใส่เบ็ดบ่
ว่าปลาดุกก็มี มันได้เนาะ
ไป
เดี๋ยวมูนาจัดการ
ป้าทุกคนป่าเต็มเลยนี่ทุกคนเห็นบ่
เดี๋ยว
ป่าหมดเลยเห็น นี่ เสียงน้ำตก
แน่ใจว่ามันใช่น้ำตก
เออ ไป
เดี๋ยวถึงบ้านเขาจะเล่าให้ฟัง เลย
ไปกลับเบาะ
เอาไป
เออไป
กลับกลับ กลับ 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 อยากไปเลยอยากไปเลย
เดี๋ยวค่อยๆขึ้น
อยากไปเลย
นี่เนาะทุกคนน้องอูกับน้องตุ๊กก็เก็บมาแล้วเนาะ
น้อย
ถึงพี่ลอกแล้วมา ตุ๊กได้ยินเสียงอะไรเด้อ
อันนี้คือเสียงตอนที่แรกเก็บไปอันนี้คือเสียงแล้วถามไอ้คำว่าไม่เสียงหรอแล้วไอ้คำบอกว่าเสียงน้ำตุกตาด
เสียงน้ำตก น้องอูฮันฮูแล้วฮูซึกที่ตอนแบบสิย่างขึ้นไปแล้วก็เลยว่าโอ๊ยตุกเสียงน้ำตกตาดวาวเบอร์ตัวเองยานเด้
แล้วประธานตุกถามไอ้คำคือว่าแน่ใจไม่เสียงตุกตาดแล้วตุกบอกว่าเมื่อเฮือนแล้วสิเล่าสู่ฟังแล้วไอ้คำก็สวดเพื่อนเลย เล่นป่าอีกเว้ย
บ่ได้เล่นป่ามึงเล่นป่าเอื้อยนะเอื้อยเล่นไก่มึง ทีแรกตุ๊กเล่นป่าน้องอูแล้วน้องอูเล่นไก่
ไอ้คำก็เขียนไว้ไอ้คำก็เขียนไว้บอกให้ดี
ตุ๊กสิเล่นป่าน้องอูเกาะแขนน้องตุ๊กไปหมดแล้ว
ข้างหน้าจะไปคิดบ่อย
พอบูไปละ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก อยู่หลังเฮือนแสดงทุกคนขนาดหลังเฮือนแสดงได้เท่านี้เนาะ
มันก็ลักไม่ลักให้ลักวะลักบ้าไว้คุณ
เอาเฮือนเขาก็เป็นป่าล่างป่า คลิปนี้ก็ปิดไปกับการดึกผีหลอก
ให้เลย
ตุ้มสิหายเด้อมึง
โอ้เฮ้ยเฮ้ยแท้เขายาเลย
สิหาย ตัวเองเล่นปะมูดมูเล่นเล่นไก่
เฮ้เอ๋แม่แท้เลย
อู้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวไปคลิปนี้ก็ปิดพี่แค่นี้ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเล่าเรื่องนี้กัน <laughs> ดูเป็นบ้า
เอา
อย่ากลัว
นะ